Hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันในเกม All Star กันอีกเช่นเคยใน อี พี ที่สามนะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นต่อจาก part ที่แล้วเลย หลังจากที่เรานั้นดวงดีสุ่มได้ทันจิโร่ S มานะครับนะ แล้วก็จะทำการวันนี้เราจะมา Evo เจ้าฟรีเซอร์ให้เป็น หก ดาว แล้วก็จะทำเซเบอร์ ห้า ดาว อ่า ประมาณนี้ครับในคลิปนี้ โอเค ไปเริ่มจากการเอาเซเบอร์ห้าดาวเลยกัน ซึ่งอันนี้ผมไปลง story มาแล้ว ได้ตัวมาแล้ว เดี๋ยวผมขอไป evo แป๊บนึงนะ search คำว่า เอ อาร์ เดี๋ยวก็น่าจะเจอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า นี่ไง แล้วก็ evo ตัวนี้เป็นตัวขั้นที่สี่นะครับ นี่ได้มาแล้ว โอเค ไป evo กันเลยครับ Let's go อ้าว <laughs> ลืมกด unequip นะครับ โทษทีโทษที หมดเลยอารมณ์ โอเค อีโวจากสี่ดาว เป็นห้าดาว ชิง ได้มาแล้วครับผม เซเบอร์ห้าดาว มาดู stat คร่าวๆกันนะครับนะ เซเบอร์ห้าดาวก็จะประมาณนี้ครับ เป็นตัวโจมตีที่สามารถให้ตังค์ได้นะครับนะ อืม ถือว่าเจ๋งใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวที่เหลือก็คือการทำฟรีเซอร์หกดาวนั่นเอง โอเค ไปเริ่มหากันวัตถุดิบในด่านโลกแรกเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราว้ามาถึงที่ด่านแรกแล้ว เอ๊ะ แต่ทำไมมันแปลกๆไหมอะ ปกติมันเป็นดาวนาเมกไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ่อ แล้วโอเค วางมอนตรงนี้ก่อนนะครับ เซเบอร์ จึ๊บ skill แรกของเซเบอร์เหมือนจะเป็นการพุ่งไปฟันนะครับนะ เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์แป๊บนึงนะ โอเค เชิญตีเลยครับ คุณเซเบอร์ อืม ก็จะเป็นการฟันธรรมดาแบบนี้เลยครับนะ ซึ่ง อ่า เจ้าเซเบอร์เนี่ยมาจากเรื่องเฟสนะครับนะ ซึ่ง skill พลังมันอาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะ ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นท่าฟันธรรมดาอยู่ ซึ่งผมขออนุญาตไปสำรวจ map นิดนึง ตรงนี้ก็จะมีกองไฟตั้ง camping อะไรกันนะครับนะ อืม เหมือนทาง dev เขาจะ remodel map อะไรใหม่ๆเพียบเลยนะ แม้แต่ Story Mode อันเก่าเนี่ยเขาก็ยังรีเลยนะ ก็ถือว่าทำงานได้ดีมากนะครับนะ อัปเกรดเพิ่มไปจาก หนึ่งพัน ดับ อา damage หนึ่งพันสองร้อย เป็น สองพันสองร้อยห้า นะครับนะ อืม ใช้ราคาอัพ หนึ่งพัน แล้วก็อัพอีก หนึ่งพัน นะคะ เพิ่มจาก สองพันสองร้อยห้าสิบ กลายเป็น สามพันสี่ร้อย นะครับนะ อืม ซึ่งจากที่เห็นเห็นแล้วเราได้ตังค์เร็ว เพราะว่าตอนนี้คือเราได้ตังค์ทีละ สองร้อยสามสิบ ต่อ wave นะ มันก็ได้นิดนึงแต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะเนาะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ อัปเกรด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ จะได้ damage จาก สามพันสี่ร้อย กลายเป็น สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ อืม ยังคงเป็นการฟันดาบเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยน skill ขั้นต่อไปใช้ตังค์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อัพไปจะเพิ่ม damage จาก สี่พันเจ็ดร้อย เป็น หกพันหนึ่งร้อย นะคะ เพิ่มตังค์ให้เยอะขึ้นกว่าเดิม ตังค์เริ่มเยอะแล้ว แล้วก็เพิ่มระยะ สี่สิบ เป็น ห้าสิบ นะคะ เปลี่ยนชื่อท่าเป็น Sword Wind Slash จะกลายเป็น เอ โอ อี Cone นะครับ เซเบอร์จะทำการปัดดาบแล้วจะมีพายุออกมาโจมตีศัตรูจนตายอย่างน่าสงสารนะครับ ประมาณนี้ ขั้นต่อไป อัพ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็เพิ่ม damage จาก หกพัน กลายเป็น แปดพัน นะครับ เพิ่มตังกลายเป็น หกร้อยห้าสิบห้า แล้วอัพอีก หนึ่งพันห้าร้อย จะเพิ่ม damage แปดพัน เป็น หนึ่งหมื่น นะครับนะ แล้วก็เพิ่มตังกลายเป็น แปดร้อย ขั้นสุดท้ายนะครับ สองพัน เพิ่ม damage จาก หนึ่งหมื่น เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วก็เพิ่มตังเป็น หนึ่งพัน นะครับ เพิ่ม อ่า วิ cooldown โจมตีต่อวิจาก สามจุดห้า กลายเป็น สามจุดแปด ชื่อท่า Divine Attack นะครับ จะกลายเป็น เอ โอ อี คนทรงเล็กเน้นระยะนะครับนะ จะเป็นท่า Excalibur ของเซเบอร์นะครับ อืม เซเบอร์นายก็ใช้ได้เลยเนี่ย เก่งมาก ตอนนี้มอนก็เริ่มหลุดแล้วครับ เพราะว่าเซเบอร์มันกลายเป็นระยะแบบนั้น ตอนนี้บอสมา ก็ตายแล้วครับผม อืม ด่านแรกมันก็ค่อนข้างง่ายนะ เราก็จะได้ตัวพวกนี้มา ผมขอตัดไปตอนที่ได้อุปกรณ์ครบทำห้าดาวเลยเลยกัน แล้วก็จะมารีวิวนิดนึง แล้วก็ทำทำทำไปจนถึงหกดาว แล้วผมก็จะมารีวิวอีกรอบนึงนะ โอเค ประมาณนั้น bye bye ตัดแป๊บและก็ถึงเวลาครับ คุณผู้ชมที่เราจะ Evo Freezer เป็น Golden Freezer หก ดาว ฟิง <laughs> โคตรแย้ทองคำเลย ได้มาแล้วครับผมหกดาวตัวแรกถ้าไม่นับ อี พี หกดาวของเรานะ หืมแค่เห็น stat ก็ดูดีแล้ว แต่แต่แต่การที่จะทำให้ฟรีเซอร์เนี่ย มีความเก่งกาจที่สุดเท่าที่ตัวมันทำได้เนี่ย เราจำเป็นต้องมี orb ครับผม orb เนี่ยจะเพิ่ม damage เท่าที่จำได้เหมือนจะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง โอเค เราจะไปเอา orb กันครับผม แต่ผมขออนุญาตถอดทันจิโร่ออกนะครับนะ เพราะว่ามันจะโหดแค่ตอนเจ็ดดาวอะ ห้าดาวหกดาวคือมันจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถอดมันทิ้งไปเถอะ อืม โอเค แล้วก็ใส่ Golden Supreme Leader มา มันก็จะได้ Attack Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ค่อนข้างมีประโยชน์ โอเค ไปลงด่านนั้นกันเลยครับผม ด่านที่จะได้ Officer ใครว่าหน้าโตโคตรใหญ่เลย อืม เราก็ต้องมาทางนี้นะครับนะ มันจะอยู่ที่เดียวกับ Infinite นี่ Trial เราจะลงในส่วนของเลเวล ยี่สิบห้า นะครับนะ นี่ ไปลุยกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะทำการกดเลือก Extreme ไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเราลงแบบ normal เนี่ย เราจะไม่ได้ off โอเค กดคูณสองเลยพร้อม With couple greeting ก็คือเหมือนมันจะให้เรามาสู้กับมันนะครับนะ ว่ามันคู่ควรที่จะได้พลังของพระเจ้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนะ อืม โอเค ถ้าแกสามารถชนะเขาได้ แกจะได้พลังระดับพระเจ้า ถ้าแกไม่สู้แกจะตาย เพราะฉะนั้นสู้อย่างจริงจังเลย อืม ประมาณนี้ เปิดด้วยการวางเซเบอร์เหมือนเดิมเลยครับนะ เลือดมนคงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก สามร้อยยี่สิบ เซเบอร์เราจะจัดการได้ชิวๆเลยนะครับนะ ตัววิ่งเร็วออกมาแล้ว โดนเซเบอร์เราฟันซะ นี่แน่ ตายเลย โอเค ยาวๆไปครับ ยาวๆไป ซึ่งการที่ผมเอาเซเบอร์มาวางตรงนี้ เพราะว่ามันจะสามารถจัดการตัว slow ได้ด้วยนะครับนะ การที่มาวางแบบหลังๆหน่อยตัว slow มันก็จะวิ่ง ไม่ค่อยไวเท่าไหร่ มันก็จะเดินช้าๆหน่อย แล้วอย่างหนึ่งคือเซเบอร์ผมอะพออัพเต็มมันจะเป็นเส้น แอล อี โคนยาวๆเลยใช่ไหมเนี่ย ยาวมาถึงตรงนี้เลยครับ นี่คราวเนี้ยมันก็จะตีโดนตรงนี้พอดีแล้วผม ซึ่งมันดีมากๆนะครับนะ โอเค อัปเกรดไปแล้วหนึ่งครับ มีตัวแอร์ด้วยเหรอเนี่ย โอเค แสดงว่าผมต้องวาง S ด้วยนะครับนะ ยิงไป กระสุนเพลิง ชึบชึบ นี่มอน powerful ออกมาแล้วนะครับนะ นี่มันฟรีเซอร์สี่ดาวนี่หว่า เซเบอร์ทำดีมาก ให้ตังค์มาสองร้อยแปดสิบแปดบาท โอเค เซเบอร์ก็จัดการ Powerful ตายไปแล้วนะครับนะ อืม ไหนมาดูซิ map มันมีอะไรบ้างขอสำรวจหน่อย โอ้มีงูด้วย เข้าไปในปากงูโดนกินงับ เมฆสีทอง แล้วก็มีดาวของ พระเจ้าพิภพเว้ยอืม น่าจะใช่ โอเค วางเซเบอร์ไปเลยครับแปดตัว มันจะได้ผลิตตังทีนึงมันก็จะผลิตมากันเยอะๆได้เลยครับ โอ้ มีโคนเนอร์ซะด้วย แต่น่าจะโดนเอสจัดการไปแล้วหรือเปล่า อัปเกรด อัปเกรดไปครับ มี power สอง powerful สองอะไรมาก็โดนเซเบอร์เราจัดการหมดโคตรโหด ค่อนข้างตึง เหมือนผมจะเปิดเอฟเฟกต์ไว้ไหมเนี่ยโอเค เปิดแล้ว ทำไมรู้สึกเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีเลย เซเบอร์เราเปลี่ยนท่าแล้วครับนะใช้พายุแล้ว ตอนนี้ก็ค่อนข้างเก่งครับ อืม wave เก้าแล้ว เหมือนตัวบินจะหลุดนะครับนะ เอเอสแกปล่อยให้ตัวบินหลุดมาได้ไงเนี่ย เกือบตายแล้วไงล่ะ เดี๋ยวผม ปรับ S ให้มันเป็นระยะแบบ ตีแอร์เท่านั้นดีกว่า มันจะได้ไม่หลุด อ่า นี่ แอล อี ไฟ แอร์ โอเค เซเบอร์อัพเต็มแล้วนะครับ นี่ระยะโคนมันก็เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวผมขอปรับเป็นล้านก่อน นี่มันก็จะตีโดนตรงนี้พอดีเป๊ะเลยครับผม ดีมาก คราวนี้มันจะโดน spawn kill แล้ว มันจะออกมาไม่ได้แล้ว spawn kill โอเค เต็มสองตัวแล้วครับ เอ็กซ์คาลิเบอร์รัวๆ อืม ทรงพลังมาก เอฟเฟกต์มัน up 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 พอเราอัพเต็มหลายตัวเงินมันก็จะให้เยอะมากๆเลยครับนะ ค่อนข้างรวยมาก wave สิบสามแล้ว ใกล้ถึงบอสแล้วครับ ตอนนี้สถานการณ์เกมก็ง่ายมากๆเลย up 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 โอเค ตอนนี้รอบอสมาอย่างเดียวเลยนะครับนะ เดี๋ยวตัดไปตอนบอสมาเลยดีกว่าเนาะ จะได้ไม่น่าเบื่อ โอเค ตอนนี้ตัดมาตอน wave ที่สิบห้าแล้วครับนะ บอสก็น่าจะใกล้ออกมาแล้ว เพราะว่าผมรอไปประมาณสักสิบวิแล้วใน wave ที่สิบห้า โอเค ผมอยากเห็นหน้าตาบอสบิว มันจะเก่งขนาดไหนกันเชียวอะ ผมเปิดเลือดมอนไว้รอเลย มอนนี่แทบเลือดศูนย์กันทุกตัวเลยครับนะ น่าสงสารมาก ไหนบอสออกมาเร็วๆ รอฉันรอเธออยู่นี่ออกมาแล้วครับโอ้โหเลือดเป็นแสนเลยแต่โดนเซเบอร์ฟันชุนชุน เฮ้ยเก่งนะเนี่ยทำเล่น สวยตายแล้วครับบอสเหลือแต่ตัวลูกน้องโอเคเสร็จหมดแล้วครับผม จี จี เราจะได้อะไรมาบ้างเนี่ยนอกจาก officer โอเคเคลียร์แล้วครับผม เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันไม่ขึ้นว่าผมได้เลยเลย อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมไม่เห็นขึ้นเลย เฮ้น่าจะได้แล้วมั้ง ตัดไปตอนเข้าล็อบบี้แล้วกัน ไหนดูซิว่าเราได้ orb มาหรือเปล่านี่ไงเราได้ orb มาแล้ว โอเคก็คือ Golden Freezer Scaling Orb นะครับนะใส่ได้สำหรับ Golden Freezer เท่านั้นโอเคค่า damage เริ่มต้นจะบวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไอ้ damage ที่อัปเกรดจะเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผม มาใส่ orb กันเลยครับผม จึ๊บ ใส่ให้ Golden Freezer เรียบร้อยคราวนี้เจ้าฟรีเซอร์ของเราจาก damage พันกว่ากลายเป็น สี่พันสองร้อย นะครับผมนะ เยี่ยมมากๆโอเคผมก็ขอตัดจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับนะคลิปนี้เราก็ได้ Golden Freezer มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ในเรื่องของการรีวิว skill ก็เอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ